สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่รายการ Top Trending Jet วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ทรงพลังที่สุดในโลก ที่ยังคงปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพมาจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือ บี หนึ่ง Lancer ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาหรือที่นักบินเรียกกันเล่นๆว่า โบน ซึ่งย่อมาจากคำว่า บี วัน บี หนึ่ง Lancer ไม่ใช่แค่เครื่องบินทิ้งระเบิดธรรมดา แต่มันคือผลลัพธ์ขององค์การออกแบบผสมผสานระหว่างความเร็วเหนือเสียง ความสามารถในการล่องหนและพิสัยการบินระยะไกลเพื่อให้สามารถบุกทะลวงแนวรับของข้าศึกได้แบบถึงใจ ย้อนกลับไปในช่วงสงครามเย็นสหรัฐอเมริกาต้องการเครื่องบินที่สามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์เข้าไปตีเป้าหมายในโซเวียตได้โดยไม่ถูกสกัด บี ห้าสิบสอง ที่ใช้อยู่ในขณะนั้นเริ่มเก่าและอาจไม่รอดจากระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ จึงเกิดโครงการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ที่บินได้เร็วกว่า ล่องหนกว่าและบรรทุกได้มากกว่า ผลลัพธ์ก็คือ บี หนึ่ง เอ รุ่นต้นแบบที่สามารถบินได้เร็วถึงแมค สองจุดสอง แต่สุดท้ายโครงการนั้นถูกยกเลิกในยุคของประธานาธิบดีคาร์เตอร์ เนื่องจากต้นทุนสูงและระบบขีปนาวุธมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนขึ้นมาดำรงตำแหน่งเขาได้ฟื้นโครงการนี้ขึ้นมาอีกครั้ง โดยพัฒนาใหม่ในชื่อว่า บี หนึ่ง บี รุ่นนี้มีความเร็วสูงสุดลดลงเหลือประมาณแมค หนึ่งจุดสอง แต่เพิ่มขีดความสามารถในการบินระดับต่ำ บินหลบเรดาร์และบรรทุกอาวุธได้มากขึ้น เครื่องบิน บี หนึ่ง บี มีลำตัวขนาดใหญ่ความยาวประมาณ สี่สิบสี่จุดห้า เมตร ปีกแบบปรับมุมได้ Variable Sweep Wing ซึ่งสามารถกางออกหรือหุบเข้าได้ตามความเร็วและลักษณะภารกิจ ช่วยให้เครื่องบินสามารถบินได้ทั้งเร็วและนิ่งในระดับต่ำ ภายในตัวเครื่องสามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง สามหมื่นสี่พัน กิโลกรัมในช่องเก็บระเบิดภายในลำตัวและถ้าบรรทุกภายนอกด้วยจะสามารถเพิ่มได้ถึง ห้าหมื่น กิโลกรัมเลยทีเดียวซึ่งมากกว่า บี ห้าสิบสอง เสียอีก ด้านเครื่องยนต์ บี หนึ่ง บี ใช้ จี อี เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จี อี หนึ่งศูนย์สอง จำนวน สี่ เครื่องยนต์แต่ละเครื่องให้แรงขับประมาณ สามหมื่น ปอนด์พร้อมระบบ Afterburner ทำให้ บี หนึ่ง บี สามารถบินด้วยความเร็วเกือบแมค หนึ่งจุดสอง แม้จะเป็นเครื่องบินขนาดใหญ่ อีกจุดเด่นคือระยะบินไกลมากโดยสามารถบินได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และหากเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศก็สามารถบินข้ามโลกได้ทันที ด้านภารกิจ บี หนึ่ง บี เริ่มเข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และแม้เดิมทีถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ แต่ภายหลังสงครามเย็นก็มีการปรับเปลี่ยนให้ใช้งานเฉพาะภารกิจแบบอาวุธธรรมดา โดยถอดความสามารถด้านนิวเคลียร์ออกอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บี หนึ่ง บี เริ่มปฏิบัติภารกิจรบจริงครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ในปฏิบัติการ Desert Fox ที่อิรักหลังจากนั้นก็ถูกใช้ในสงครามคาบสมุทรบอลข่าน สงครามอัฟกานิสถาน และสงครามอิรักอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดหลักของกองทัพสหรัฐอเมริกา ในบางภารกิจเช่นในอัฟกานิสถานแม้ บี หนึ่ง บี จะขึ้นบินเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนภารกิจทั้งหมด แต่กลับรับผิดชอบการทิ้งระเบิดถึงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของระเบิดทั้งหมดที่ใช้เรียกได้ว่าทิ้งน้อยแต่หนักและมีความแม่นยำสูงมาก เครื่องบินลำนี้รองรับการใช้อาวุธนำวิถีสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดแบบ เจ ดี เอ เอ็ม ที่นำวิถีด้วย จี พี เอส หรือขีปนาวุธ เจ เอ เอส เอส เอ็ม ที่สามารถโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลโดยไม่ต้องบินเข้าใกล้พื้นที่อันตราย ในด้านระบบป้องกันตัวเอง บี หนึ่ง บี มีการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย เช่น เอ แอล คิว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด Electronic Countermeasure ระบบปล่อย chaff flare รวมถึง decoy ลวงศัตรูทำให้สามารถฝ่าแนวป้องกันศัตรูเข้าไปได้แม้ในเขตที่มีความเสี่ยงสูง แม้จะเป็นเครื่องบินยุคสงครามเย็น แต่ บี หนึ่ง บี ก็ได้รับการอัปเกรดมาโดยตลอดเช่นการติดตั้งระบบ Data Link ใหม่การปรับปรุงระบบเรดาร์ให้เป็นแบบ เอ อี เอส เอ รวมถึงระบบปฏิบัติการภายในห้องนักบินแบบดิจิทัล เพื่อให้สามารถใช้งานร่วมกับเครื่องบินสมัยใหม่ได้อย่างไร้รอยต่อ ปัจจุบัน บี หนึ่ง บี ยังคงประจำการอยู่ในกองบินของสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะที่ฐาน Dyess Air Force Base ในรัฐเท็กซัสและ Ellsworth Air Force Base ในรัฐเซาท์ดาโกตา โดยคาดว่าจะประจำการต่อไปจนถึงปี สองพันสามสิบหก ก่อนจะทยอยปลดประจำการเพื่อให้ บี ยี่สิบเอ็ด Raider เข้ามาแทนที่ แม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมาก แต่ บี หนึ่ง บี ก็ยังคงเป็นเครื่องบินที่กองทัพอเมริกาวางใจ ด้วยพิสัยไกลบรรทุกได้เยอะความเร็วสูงและความสามารถรอดจากเรดาร์มันไม่ใช่แค่เครื่องบินเก่าแต่เป็นเครื่องบินที่พัฒนาต่อเนื่อง และพร้อมทำลายล้างศัตรูในยุคปัจจุบันได้อย่างแม่นยำ สรุปแล้ว บี หนึ่ง Lancer คือหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีอิทธิพลมากที่สุดในยุคสมัยของมัน เป็นสัญลักษณ์ของกำลังทางอากาศของสหรัฐอเมริกา ที่ผสมผสานทั้งเทคโนโลยีอาวุธและประสิทธิภาพทางยุทธศาสตร์ไว้ในลำเดียว ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Top Trending Jet เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องบินรบระดับโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ